ครับก่อนที่จะพาทุกท่านไปที่กุฏิหลวงปู่คำบุครับหลังจากศิษยานุศิษย์และประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศได้รับวัตถุมงคลแล้วก็จะเข้าไปหาหลวงปู่คำบุให้ท่านเป่าให้ท่านเสกและลงเหล็กจานนะฮะเราจะให้ไปดูพระกิ่งอายุยืนของหลวงปู่คำบุนะฮะที่ได้อนุญาตให้ศิษยานุศิษย์ได้จัดสร้างและท่านก็ได้มอบมวลสารไม่ว่าจะเป็นแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลนะฮะหรือจะเป็นเครื่องใช้สำริดนี่คือเนื้อเงินนะฮะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะเป็นพระกิ่งอายุยืนด้านในจะมีบรรจุเม็ดพุทธรักษานะฮะจากเนื้อเงินจะไปดูเนื้อนวะโลหะนะฮะเป็นนวะที่ เรียกว่าตามสูตรโบราณไม่ว่าจะมีทองคำเท่าไหร่เงินเท่าไหร่นวะ แล้วว่าทองแดงหรือจะเป็นสังขวานนอนหรืออะไรเท่าไหร่ครับใส่อยู่ในเนื้อนี้หมดเลยนะฮะและที่สำคัญครับบรรจุเม็ดพุทธรักษาทุกองค์เลยนะฮะครับจากเนื้อนวะโลหะก็จะเป็นเนื้อทองคำนะฮะเนื้อทองคำนี่ครับก็ตามจำนวนที่ ศิษยานุศิษย์และประชาชนได้สั่งจองครับตัวนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจากพระกิ่งอายุยืนเราจะให้ท่านไปดูรูปเหมือนปั๊มอายุยืนของหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะนวะหน้าเงินครับนวะหน้าทองนะฮะครับได้เรียกว่าเป็นการออกแบบเป็นการสร้างที่สวยงามมากเลยนะฮะครับรูปเหมือนของหลวงปู่คำบุนี่คือนวะโลหะนะฮะครับก็อันนี้คือเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินนะฮะพระทุกองค์เรียนตรงนี้เลยครับมีโค้ดมีหมายเลขอันนี้เนื้อนวะโลหะนะฮะเป็นนวะเต็มสูบนะฮะมีทองคำมีเงินมีสังฆวานนอนนะฮะจากนั้นไปดูเนื้อทองคำนะฮะครับในเนื้อทองคำนะฮะครับก็ มีโค้ดมีเบอร์เหมือนกันนะฮะจากนั้นจะให้ไปดูเหรียญ ครับเหรียญอายุยืนเนื้อ เงินลงยาราชาวดีนะจะมีหลากหลายสีท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับก็จากนั้นก็จะมีเหรียญหล่อโบราณ หลวงปู่คำบุนะฮะเหรียญหล่อโบราณซึ่งหล่อณมณฑลพิธีภายในวัดกุดชมพูวันนั้นเลยนะฮะในวันที่ประกอบพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับนี่ครับสวยงามมากเลยนะฮะครับก็จะมีตอกหมายเลขแล้วก็มาถึงเหรียญสำริดลงยาราชาวดีนะฮะเหรียญสำริดลงยาราชาวดีนะฮะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เนื้อสำริดมาลงยาราชาวดีแล้วก็ยังมีเหรียญเงินหน้าทองคำนะฮะเหรียญเงินหน้าทองคำแล้วก็จะมีเหรียญนวะหน้าเงินนะฮะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยครับมาดูพระกิ่งอายุยืน เนื้อเมฆสิทธิ์ครับก็สร้างยากทำยากเมฆสิทธิ์นี่เขาบอกต้องเอาเมฆพัดซัดด้วยทองคำเฉพาะผู้ที่เล่นแร่แปรธาตุนะฮะแล้วก็เป็นพระกิ่งที่สวยงามมากนะฮะส่วนใต้ฐานนี่ก็จะมีทั้งโค้ดมีทั้งเบอร์ครับเราจะให้ดูชัดๆเลยนะฮะครับพระกิ่งอายุยืนเนื้อเมฆสิทธิ์นะฮะได้ประกอบพิธีเททองณมณฑลพิธีภายในวัดกุดชมพูในวันที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะฮะนี่คือพระกิ่งอายุยืนของหลวงปู่คำบุเนื้อเมฆสิทธิ์นะฮะใช้ไปแล้วเนื้อจะออกปีกแมงทับสวยงามมากนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านโทรศัพท์ไปสั่งจองโทรศัพท์ไปบูชาได้เลยนะฮะครับ เราจะพาทุกท่านไปที่กุฏิหลวงปู่คำบุนะฮะครับหลวงปู่บุก็จะมีศิษยานุศิษย์ที่บูชาวัตถุมงคลรุ่นอายุยืนแล้วก็ไปให้หลวงปู่คำบุนี่ทั้งเป่าทั้งเสกนะฮะแล้วก็ขอทุกอย่างขอหวย ขอ หลายอย่างเลยนะครับเราจะพาทุกท่านไปที่กุฏิหลวงปู่คำบุเลยครับ จะมีคนมาขอชันหมากก็มีความเชื่อว่าชันหมากพระเกจิอาจารย์นี่ครับมาใครไปได้ไปแล้วก็ถือว่าเป็นของมงคลนะฮะครับเราจะให้ทุกท่านไปฟังเสียงหลวงปู่บางช่วงที่จานเสร็จแล้วหลวงปู่จะสวดคาถาต่างๆนะฮะครับไปฟังได้เลยนะครับ
มะนะด้วยมุตด้วยพุทธด้วยตาด้วยหมาด้วยโศกโศกด้วยที่จริงไกลความเงินทองให้มาโศกโศกด้วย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 อ้าวด้วยเลย
ครับนี่ก็คือพรหลวงปู่ที่จานเสร็จแล้วท่านก็จะให้ศีลให้พรนะทั้งรวยๆทั้งเฮงๆนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะนี่ครับ
นะนะนะ นะทานะเมตตาโมกนาพุทธานีตายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจาสานิหาจะวุจังสัพพะระปังปฏิติเวนัสารีติปัจจิระปะนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังพระตังอ้าว
ไปฟังคาถาที่หลวงปู่ใช้พรมน้ำมนต์นะฮะ
อุปรินันตสีบดีเตระพุทธอิเม star นะรติติอมะโชคโชคด้วยด้วย
ครับนี่คือเสียงของหลวงปู่คำบุเอาไปฟังเสียงนะ
นามาปัตตะมาปัตตนะนะมะอะอุอะนะมะอิตาสาคตาลสะติหังจโตโรทินังปิสัมนาโลปุตพุทโสมนะกริตโตพระสัพพมิสาเทปะขะพุทบันตุธรรมกะวะโตอะมะวะอะปิสาสติเอตนันตันติโรโนตันตัน มะปะปะมะปะตะนะนะมะอะอุมะอะอุนะอุนะมะอะนะโมพุทธายะ อายุปโนสุขังพระเมตโลเยนะเยตังเยติบริบันตังเอวังโหตุ อ้าวโศกโศกโศก อันนี้ เมตตานะเมตตาโมกนาพุทธานิทายินดียะเอลุอุเมตตาจาสะปุตังสัพพะระพังปัจจิเตนะสาลีติปะติตาด้วยด้วยด้วยได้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  ให้ได้สมปรารถนาด้วยได้ได้
สวยด้วยรวยด้วย
งั้นเขามาขอเป็นตำรวจเขาไปติดเกี่ยวระวังตำรวจเด้อ โอ้ยไปถึง
มาจากศรีสะเกษ ครับผม กันทราลม กันทราลมครับ ติดอยู่บนนี่ ครับก็หลวงปู่บางท่านก็หลังจากรับวัตถุมงคลแล้วก็ให้หลวงปู่เนี่ยมาลงหลักลงอักขระลงเลขจานด้านหลังนะฮะมีความเชื่อว่าความเมตตาความคงกระพันจะติดตัวไปยันตายเลยนะครับแล้วหลวงปู่ท่านก็เมตตาลงให้ทุกคนครับเห็นไหมครับ นี่ครับเสร็จแล้วท่านก็จะมาอาจารย์วัตถุมงคลนะฮะครับบางท่านเอารูปมาก็ท่านให้เซ็นลายเซ็นที่ รูปบางท่านก็เอาวัตถุมงคลรุ่นอายุยืนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระกิ่งหรือจะเป็นรูปเหมือนปั๊มหรือจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะฮะมาให้ท่านท่านก็จะจานให้แล้วก็จะปลุกเสกให้คือทำอะไรเนี่ยท่านทำให้หมดเลยนะฮะนี่ครับจะมีศิษยานุศิษย์มาปะนมปะพรมน้ำพุทธมนต์ครับหลวงปู่คำบุมีท่านบอกว่าหลวงปู่คำบุเป็นพระที่เมตตาน้ำที่ผ่านจาก ปายาคานะฮะครับมาสู่ตัวเรานี่ครับถ้าเราประกอบคุณงามความดีตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมยึดมั่นถือมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ารับรองครับโรคภัยไข้เจ็บจะมารายหายสิ้นนี่ครับกระเป๋าเงินนะมีคนมาให้ท่านปลุกเสกท่านเสกให้หมดนะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะปีนี้อายุ 91 ไปฟังเสียงท่านอีกหน่อยนะครับ
นั่งลงก่อน
อายุยืนนะฮะครับหลังจากท่านรับพระมาแล้วก็มาให้หลวงปู่จานนะฮะครับแล้วก็จะมีคนนำเอาเศียรพ่อแก่หรือเศียรฤาษีนะฮะมาให้หลวงปู่ทั้งครอบขับไปฟังเสียงมนต์ของท่านนะฮะ
ปอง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  จะเวเทระกจะนาระเตติกมาเกสาติหังสระอายุวันโนสุขังพลัง ยะโตยะตังยะตังยะติปริวัตังเอวังโหตุโสโกโกโล
หลวงปู่ครับ
โอ พุทธะหะโตปาริหะโต ตังตังตังอิอายุสัตวะหะระนัง
เดี๋ยวเอาไหม
สุขังจะยะสุขะจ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 ะสุขะ จะสังสุโต เมสะสุขะ เตชะสิริมาตุสมาอิ ปริวะสุขังจะ ตาตานิสุขะ เจตสา ยะทุ
นะฮะ
ทานัง
ครับขณะที่ท่านได้เข้ามาแดดนี่ร้อนจ้าเลยนะท่านอธิษฐานครับให้ความร่มเย็นเป็นสุขครับสายฝนมาเลยนะฮะครับท่ามกลางความตะลึงของคนที่อยู่ในมณฑลพิธีภายในกุฏิของหลวงปู่คำบุนะฮะกุฏิท่านจะปักอยู่สร้างอยู่กลางน้ำครับ แล้วก็วันนั้นครับที่ไปทำพิธีเนี่ยร้อนมาก ครับพอร้อนเสร็จแล้วแดดจ้าๆก็จะมีลมพัดมาลมพัดมาก็จะมี ความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ฝนออกมาฝนตกมาเป็นน้ำเทพมนต์ที่จะประพรมน้ำกับทุกคนที่มาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกพระกิ่งอายุยืนรูปเหมือนปั๊มอายุยืนแล้วก็เหรียญห่วงเชื่อมอายุยืนนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะไปบูชาได้ที่วัดกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเราจะให้ไปดูพระกิ่งอายุยืนนะฮะเนื้อต่างๆครับบางเนื้อหมดไปแล้วบางเนื้อก็เหลือน้อยนะฮะครับก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูนี่คือเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินครับก็ด้านในก็จะมีบรรจุเม็ดพุทธรักษานะฮะจากเนื้อเงินก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะครับเป็นนวะที่เต็มสูตรครบสูตรหมดเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นเนื้อทองคำนะฮะครับเนื้อทองคำไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าต้องใช้ทองสวิตหรือทองบางสะพานนิเทนะฮะจากนั้นจะไปดูรูปเหมือนปั๊มของหลวงปู่คำบุนะฮะครับจะเป็นเนื้อนวะหน้าเงินครับสวยงามครับแกะแบบได้เหมือนมากเลยนะหรือจะเป็นเนื้อเงินนะฮะครับท่านลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูที่วัดกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะฮะจากเนื้อเงินก็จะเป็นเนื้อทองคำนะฮะจากนั้นจะให้มาดูนะฮะพระกิ่งอายุยืน ครับเนื้อเมฆสิทธิ์ครับด้านในมีบรรจุเม็ดพุทธรักษานะฮะครับไปดูได้เลยเรียนเชิญทุกท่านนะฮะบางท่านบอกว่าบูชาพกพารัตนาติดตัวและก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการนะฮะครับก็จะมีทั้งก้นเงินและก้นทองคำนะฮะครับพระทุกองค์มีหมายเลขมีโค้ดนะฮะนี่คือใต้ฐานของพระกิ่งอายุยืนนะฮะครับมาดูเหรียญห่วงเชื่อม นะฮะเนื้อเงินลงยาราชาวดีครับสวยงามมากครับเหรียญอายุยืนห่วงเชื่อมเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะฮะครับนี่ครับทุกองค์นะฮะแล้วก็จะมาดูเหรียญหล่อโบราณเหรียญหล่อโบราณนี้สร้างจำนวนไม่เยอะนะฮะครับก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามที่วัดดูผมไม่ทราบว่ามีเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อสำริดนะฮะ <coughs> เป็นรูปหลวงปู่คำบุนั่งอยู่นะฮะครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่คำบุได้อนุญาต ให้นำรูปท่านมาจัดสร้างในลักษณะเหรียญหล่อโบราณนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะไปได้ครับวัดกุดชมพูที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ